เสร็จแล้วครับกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แบบเชฟแชมป์ คั่วไก่ไข่เยิ้ม เจาะไข่แดงเธอมาให้กิน
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่ายนะครับกับเทปนี้เราจะมาทำอะไร จดหมายจากทางบ้านเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับเชฟ
เสียงเข้มเลย
ผมเป็นคนชอบทานสตรีทฟู้ดมากๆ วันก่อนผมกับแฟนไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เปิดใหม่แถวบ้าน
อ่า
แต่ปัญหาคือ มันน้อยมากๆมีแต่ผักกาด
<laughs> รู้แล้ว <laughs>
และมันมาก
อืม
และช่วงนี้อากาศร้อน
ครับ
ร้านเลยเอาพัดลมขนาดเท่าวัดมาเปิด
เปิด
พอเปิดเบอร์สาม ทั้งไก่ทั้งจานปลิวไม่ได้กิน
ไม่ได้แดกว่างั้น
ไม่สาแก่ใจเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะทำให้กินไม่ต้องร้องไห้พอพอพอ
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับไม่ต้องร้องไห้นะครับเดี๋ยวจะทำให้กินนะครับครับกับเทปนี้เดี๋ยวจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยอย่างแรกเลยหมักไก่นะครับผมอ่า วันนี้พี่จะทำไปเลยพี่เชฟพี่แชมป์จะทำไปเลยสองจานพร้อมกัน อันนี้เป็น ไก่หั่นนะครับมีทั้งอกทั้งสะโพกผสมกันนะครับมันจะเป็นไก่หั่นหมักง่ายๆ เริ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ประมาณสัก หนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็มีน้ำมันพืช เท่ากันนะครับ อ๋อนิดเดียว ก็ช้อนมาคนๆคลุกๆนะครับผม
นี่เชฟขอขัดอะไรอย่างนะ
ได้ครับ
อีจดหมายจากทางบ้านเนี่ย มันอารมณ์เดียวกับแกตอนซื้อโจ๊กปะวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไอตอนโจ๊กเนี่ยเป็นเรื่องของผมเองนะครับ <laughs> แต่อันนี้เนี่ย จะแต่งมาหรือจะเป็นเรื่องจริงที่เศร้าๆมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่แบบแต่เชฟเขาทำร้านอาหารใช่ไหมล่ะ
อ่า
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านไหนอ๋อร้านป่าใจแอนนะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเน้นไปที่ข้าวด้งแล้วแกงกะหรี่นะครับ
อ่า โอเค เก็บค่าโฆษณา
ไม่เอา <laughs> อ่าทีนี้ เดี๋ยวเราหมักไก่แล้วเดี๋ยวเราจะ move มาทำที่หน้าเตาอย่างเดียวแป๊บเดียววันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นอะไรที่ง่ายมากทำไม่ถึงห้านาทีเดี๋ยวผมจะสอนด้วย ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้าเตานะผมเปิดเตาวอร์มมาละ ก็ เอาไฟกลางก่อน ลงน้ำมันก่อนนะครับ นิดเดียวพอเราจะไม่ใส่เยอะ อ่าเราลงหัวหอมก่อนนะครับผมแล้วก็เริ่มเร่งไฟ ใส่
คั่วไก่ไม่มันเลยเค็มเกินไปครับ
ครับผม อืม มันครับผมเวลาอากาศร้อนนี่หน้ามันเมื่อมเลยน้อง พี่ถาพูดถึงอาหารแล้วน้องจะมาเล่นอย่างนี้ทำไมเนี่ยโอ้โห เสียภาพพจน์หมดอ่า
มันยังเหลือให้เสียอีกเหรอ
ไม่เหลือ อ่า
เออ นั่นแหละ
เรามากลับมาดูที่วิธีทำนะไม่ต้องไปไร้สาระกับพวกมันมาก วิอ่าไก่เนี่ยเราเอาหนังลงนะ เราเอาหนังลงนะฮะ บางคนถ้าเลือกได้เนี่ยเราเอาน้ำมันไก่หนังไก่ไปเจียวน้ำมันไก่แต่ว่า ในเมื่อเราจะทำอะไรง่ายๆแล้วอ่ะเราจะต้องโหต้องเจียวน้ำมันไก่เป็นครึ่งชั่วโมงเพื่ออะไรวะน้ำมันพืชละครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะอ่า
เชฟมีคำถาม
ครับผม
อันนี้ส่วนตัวเลย
ครับ
คือเป็นคนชอบทานส่วนอกไก่ แห้งๆ แน่นๆ
อ่า
เป็นพิเศษเอามาทำคือได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่หมักให้นุ่มได้ไงใช้น้ำมันแล้วก็ซีอิ๊วขาวอ่านี่เริ่มลงเส้นแล้วนะครับ
อ่า
ประมาณหยิบมือหนึ่ง แต่ถ้าตีเป็นกรัมเนี่ยอยู่แถวๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับผม อ่า เสร็จแล้วขั้นแรกเติมซีอิ๊วขาวเข้าไปก่อนนะครับ จำไว้ตอนผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะ เราจะไม่เติมน้ำตาลกับ เอ่อ ซอสหอยนางรมไปตอนต้นว่าพวกนั้นจะมีส่วนผสมที่มันเป็นน้ำตาลอยู่ ผัดนานๆเนี่ยจะทำให้สีเส้นสีมันเข้ม เป็นสีดำเหมือนมันไหม้ได้ เราแค่เอาซีอิ๊วขาวยีๆเข้าไปกับเส้นนะครับให้รสชาติมันออกเค็มแปร่มๆนิดนึงนะฮะอ่า น้ำมันเวลาผัดคั่วไก่ก็ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเส้นใหญ่เนี่ย เวลาที่เขาขายเนี่ยเขาจะเคลือบน้ำมันทีนึง ไม่งั้นเส้นมันจะติดดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆควรหลีกเลี่ยงเส้นใหญ่นะครับ ปิดฝาอย่างเงี้ยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะ แล้วก็เร่งไฟแรงให้เส้นเนี่ยมันกรอบ ให้น้ำมันของไก่น้ำมัน อ่ามันย่างเส้นให้กรอบแล้วเสร็จแล้วเราจะมากลับกัน อ่าระหว่างนี้ผมขอหั่นต้นหอมก่อนนะครับ เห็นไหมครับเส้นจะกรอบ เนี่ยเส้น ไหม้แล้วก็กรอบนะครับ เราทำเหมือนที่อ่าที่เขาขายกันแบบว่าเส้นกรอบๆได้แต่ข้อเสียของการใช้กระทะเทฟลอนแล้วก็พวกเตาแม่เหล็กไฟฟ้าคือมันจะไม่ได้กลิ่นไหม้ การที่เขาผัดแล้วได้กลิ่นไหม้เนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยผัดแล้วไหม้นะกระทะพวกนั้นมันเป็นกระทะเหล็กที่เอาไปเผาไฟ อ่ะพอมาถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บ ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไป นิดนึง อ่ะ ผมจะเบาไฟนิดนึงนะเราจะเติม น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน อืม ปุ๊บ ตอนนี้เส้นแห้งแล้ว ใส่น้ำนิดนึงเพื่อให้มันไปละลายตัวน้ำมันหอยพริกไทยขาว อืม ปุ๊บแล้วเราก็แหกให้มันเป็น เอ่อวงตรงกลางเดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่เข้าไป ตอกไข่มานะครับ อืม น้ำมันวนรอบ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเราจะให้น้ำมันเข้าไป นิดนึงน้ำมันนิดหน่อยเห็นไหมเราใส่น้ำมันแค่สองครั้งประมาณครั้งละช้อนโต๊ะเอง ใส่น้อยโอ้ยอันนี้ไข่แตกละ ไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็จะใส่น้ำแล้วปิดฝา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟคือเชฟค่อยๆใส่น้ำมันใช่ไหม
ครับผม
เออ
สองครั้งน้ำมันใส่แค่สองครั้ง ก็ปิดฝานะฮะ ปิดฝาแป๊บเดียวเดี๋ยวไข่จะสุก เดี๋ยวไข่ไข่จะสุกแต่เราจะไม่ให้ไข่แบบว่า แบบสุกเลยให้มันเป็นน้ำๆอยู่แต่ว่าให้มันทำให้ไข่ขาวสุก หนึ่งนะครับ อ่ามาลงจานกันนะ
คือฟิลตอนเนี้ยลูกค้ามารอที่ร้านแล้วนะ
ตอนนี้ ใช่อันนี้ไข่แตก
ใช่ซึ่งเป็นซึ่งเป็นพริตตี้สาวยี่สิบคนที่ทางเจ้าของรายการเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ฟังแล้วของขึ้น
อะของขึ้น
นะ
มีด้วยเหรอ
อ่า มีครับ
ทำไมทำไมอ่อยมากเลยคำว่ามีอ่ะ
ไม่อยากพูดดังเดี๋ยวเมียรู้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวเมียรู้
อืม
มาถ่ายรายการนี้ก็แอบหลบๆซ่อนๆอยู่นะครับ
อื
อ่าแล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มนะ
ม
ทำง่ายๆเลยทำง่ายๆน้ำจิ้มนะอย่าเพิ่งขัดดิเดี๋ยวไม่อร่อย
เชฟ
นะ เราจะ มีซอสพริกบางคนชอบกินซอสพริกก็จบแล้วแต่ซอสพริกเนี่ยอยากให้มันหวานนิดนึง ใส่ซอสพริกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ซอสพริกครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มไก่อีกครึ่งหนึ่ง อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน นี่สำหรับสองจานนะครับ ง่ายๆเลย และพริกไทย จบปิดท้าย เสร็จแล้วครับกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แบบเชฟแชมป์ คั่วไก่ไข่เยิ้ม เจาะไข่แดงเธอมาให้กิน ครับ วันนี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็เดี๋ยวจะกินกันแล้วนะครับ ขอฝากรายการทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter แล้วก็อะไรที่ผมนึกไม่ออกก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับครับขอบคุณครับที่ดูกัน
ไม่ฝากไม่ฝากอะไรตัวเชฟหน่อยเหรอ
โอ้จะฝากอะไรล่ะครับ ฝากหัวฝากฝากตัวฝากใจฮะฝากใจไม่ได้มีเมียแล้วครับ <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในอร่อยมักง่ายอาทิตย์หน้าครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรนี้นะครับไม่มัน
เดี๋ยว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 กระทะเทฟลอนสภาพดีๆแสดงว่าเชฟล่อนจนไม่เหลือสภาพแล้วใช่ไหม
อ่า ไม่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 ผมไปร่อนกับอย่างอื่นแทน
นั่นแน่
บ้าเรา